พี่น้องวันนี้วันหยุดครับ เมนูวันนี้ น้ำยาข้าวปุ้นครับน้ำยาปลากระป๋องครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ น้องวันนี้วันหยุดครับให้น้ำยาน้ำเสียนกินพี่น้อง น้ำยาปลากระป๋องครับ น้ำนัว นี่นะครับ น้องครับ ตำปลากระป๋องใส่เครื่องนะครับ วันนี้ก็จะตักใส่เนาะ เห็นมีน้ำยาปลาครับขึ้นอยากมันหลายมือแล้ววันนี้วันหยุดก็เลยจัดนะครับ เมนูวันหยุดวันนี้ น้ำยาข้าวปุ้น ปลากระป๋องครับ ตำเข้าเครื่องเพื่ออย่างครับเพื่อให้มันนัว บางคนคนอาจจะเทกระป๋องลงเลยก็ได้ครับ แต่ผมตำเนาะ นี่ครับพี่น้อง สี อืม น้ำยาปลากระป๋อง เบิ่ง บ่ยากพี่น้อง รายการ กินแบบ เมนูเร่งด่วนครับเราจะต้องไปไปลวกเส้นครับพี่น้องเนาะแล้วก็ไปกินน้ำกันนะพี่น้อง เมนูโมโหหิวครับ โมโหหิวเส้นข้าวปุ้นครับนี่ เดี๋ยวสิลวก เดี๋ยวลวกแล้วมากินน้ำกันครับพี่น้องครับ อืมบ่มีแบบว่า เส้นขนมจีนแห้งอิหยัง กินอบแห้งเนาะ พี่น้อง เราอยากลวกจะบาทนะครับโอ้มีอย่างมาผมมา อ๋อนี่ ลวกเส้น รายการเหรอเป็นมวยบ่เป็นมวยบ่ครับ
ปะทุ อยู่บ้านเฮ็ดหยังอยู่บ้าน
ฮะเลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย บ่ได้เกี่ยวกับขนมเส้นเด้
โอ้คือเนาะ
ว้ายยังว่าอยู่บ้านเฮ็ดหยังยังวะ
โอ้เว้ย เอาใส่ไหนใส่ไหน
นี่เด้เทลงเลยเป็นง่ายๆใส่น้ำตัวมันร้อน
เอา เป็นยังก็ต้องเสียน้ำ
ไปกินเลยบ่ได้ดิ
เอาเอามัวนั่นไหม
เขาร้อนแล้วจังกินได้เด้พี่น้อง
อืมให้ให้
ไปกินแบบร้อนๆบ่ได้เด้
อืมใจเย็น
เย็นๆยังยังยัง
บ่ได้บ่ ตาดีครับ
เป็นชุดๆไป
บ่ บ่ต้องจับหรอกเนาะใช่ไหม
อย่าไปจับ จับไปย้ำเด็กนั่นก็ไปเอาซ่อนจักจักคือก็
เออ เห็นบ่ คีบขึ้นปั๊บ
นี่จากแห้งๆเมื่อกี้นี่
เออเออ เออมา
นี่ขันอย่างงามแต่ว่ายังงาม
ม้วนม้วน
งามมันหอดแต่ซ่อนจัก
เอาม้วนม้วนม้วนเอาเลยเนาะ
งั้น มันยังเขาเขาน้ำเขาเนี่ยดูว่าเวลา
แม่น กลับจากอิสราเอลสิไปเปิดร้านขนมเส้น
บีบขนมเส้นขายนี่นะ
บ่ต้องไปนั่นบ่ต้องไปซื้อแป้งซื้อหยังวะซื้อห่อสำเร็จไปปั๊บเราไปบีบขาย
ครับอีกในอย่างหนึ่งคันผู้ใดมากินก๋วยเตี๋ยวอย่ามาอิสราเอลนะครับเพราะว่าอยู่นี่บ่มีขาย
เดี๋ยว
หากินยาก
เดี๋ยวมื้อนี้เป็นเมนูขนมเส้นก่อนครับเดี๋ยวมื้อหลังสิเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับคันมันดอกวะ
คันผู้ใดติดก๋วยเตี๋ยวอย่ามาอิสราเอลผมบอกไว้เลย
บ่มีบ่มีขนมบ่มีก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะ
มีแต่มาม่านะอิสราเอลอยากบอกเลยมีแต่มาม่า อยากแซ่บไปซื้อลูกชิ้นได้หลาย
อ้าวพี่น้อง ไปใส่น้ำก่อนครับนี่
ไป
ครับให้น้ำเย็นเนาะแช่น้ำไว้ สักพักหนึงเนาะมันก็จังสิกินได้เนาะ กินเลยก็ได้บ่เป็นหยังคันผู้ใดอยาก
หมดนั่น กินเลยก็ได้คันบ่ย่านฮ้อน บ่ว่ากัน
การแล้วพี่น้องครับได้การแล้วครับ เอา บ่ได้อยู่นี่ ผมแซ่บๆกันครับพี่น้องครับ
มันสั่ง
น้อง อยากจะบอก จางไว้นึงครับ แค่ปลาเลย
อย่าง เข้าปลา
อืมพวกเด็ก พี่น้องประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตกินครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขนะครับ สวัสดีครับผม <laughs> บ๊ายบาย
จ วบ